ล่าสุดเหล่าทัพนักแสดงจากละครเวทีสี่แผ่นดิน the musical ซึ่งนำทีมโดยนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างนกสินใจ ร่วมด้วยเกรียงไกรอุณหนันท์รัตเก้าอมรดิต ตีดอกสะเดา อาอาณัฐพลสิงโตสิงหรัตน์กันนภัทรตูมตามยุทธนามัดหมี่พิมพ์ดาว
ที่แล้วกันครับรับรองว่า จะได้มารู้สึก จะได้มาร่วมรำลึก
และนักแสดงรุ่นเยาว์ที่มีพลังเสียงมหัศจรรย์อย่างน้องพินต้า ก็ได้มาซักซ้อมการแสดงอีกครั้งเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะขึ้นโชว์จริงในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ ซึ่งงานนี้นักแสดงแต่ละคนก็บอกว่าพร้อมเต็มที่แล้วกับการแสดงละครเวทีเรื่องนี้ แถมงานนี้ยังจะมีการแสดงรอบพิเศษในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยรายได้จากการแสดงรอบพิเศษทั้งหมดจะมอบให้กับทางสถาบันการแพทย์ สยามินทราธิราชโรงพยาบาลศิริราชด้วยค่ะ
น่าจะเข้าที่แล้วล่ะ ก็คงมีมีแรงตกไปบ้างเพราะเราหยุดไปเดือนกว่าเลยนะทีเดียวเลยค่ะ ก็หลายคนก็ไปปฏิบัติภารกิจจิตอาสากันต่างๆนะคะ ก็เอาแรงไปทำอย่างอื่นกันหมด <laughs> ก็ต้องทวนเอากำลังกลับคืนมา แต่ก็โอเคค่ะ ทุกคนก็ยังจำได้อยู่
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะก่อนหน้านี้เป็นหวัดกันหมดเลย
ใช่ค่ะนี่นี่
เขาเพิ่งเป็น
เนี่ยเขาตัวเล็กที่สุดเลย
ครับ
ป่วยตลอด
เจ็บคอนิดนึงครับ แล้วก็ติดเชื้อตรงหลอดลมหน่อย
เตรียมพร้อมแบบเยอะที่สุดแต่ว่าค่ะต้องโดนเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาตลอดด้วย
ก็มันมันช่วยไม่ได้นะคะ เราก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ก็ได้โดนผลกระทบไปด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยังยังถือว่าเราก็ยังมีงานให้ทำอยู่นะคะ เราก็เตรียมพร้อมกันมาระยะหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าถึงวันนี้เราก็พร้อม คนดูเองก็คงอยากดูอ่ะหลายคนรอรอที่จะดูอยู่แล้วค่ะ ก็ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะกลับมาทำงานที่เรารักนะคะ แล้วก็ได้แสดงละครดีๆอย่างนี้ให้ให้ผู้ชมได้ดูค่ะ
รอบบ่ายสามโมงครึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
รายได้ทั้งหมด
รายได้ทั้งหมด
การกุศลหมดเลย
เข้าโรงพยาบาลศิริราชครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมไม่หักค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็จะมีขายพวกของที่ระลึกก่อนหน้าที่เราจะแสดง แล้วก็รวมถึงกับจะมีเราจะลงมานั่งขายก่อนด้วย อันนี้พี่นกรู้ใช่ไหมครับ
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ผมแอบรู้มาแอบรู้
เวลาประมาณกี่โมงครับ
ก่อนที่เราจะแสดงประมาณ
เราจะแสดง สิบห้านาฬิกาสามสิบ
ใช่ครับ
นะคะสำหรับรอบวันที่ห้าธันวาค่ะแต่ก่อนหน้านั้นคือ
ก่อนนั้นคือเราเราก็จะมาขายของที่ระลึก เช่นจะมีของที่ระลึกเกี่ยวกับละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นะครับไม่ว่าจะเป็น
คอกระเช้า
ไม่ใช่
ครับนะฮะแล้วก็เสื้อราชปะแตน
มี
พวกแล้วก็เพลง
อ่าซีดี
เพลงด้วยใช่ครับ
แล้วก็จะมี เอ็ม วี
อ่า
นะคะ
ครับ
ก็ใครอยากจะทำบุญนะคะร่วมกันแล้วก็อยากจะดูสี่แผ่นดินรอบพิเศษนี้มาถวายถวายแบบเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับผม
และในงานนี้เหล่าทีมนักแสดงก็ยังได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มอาอาณัฐพล ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยงานนี้ค่ะหนุ่มอาอาณัฐพลได้รับเค้กช็อกโกแลตก้อนโตมาเป็นเซอร์ไพรส์ท่ามกลางเหล่าบรรดานักแสดงที่ร่วมอวยพรให้กับหนุ่มอาในครั้งนี้ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
ซึ่งงานนี้หนุ่มอาอนัทพลเขาก็ยอมรับว่ารู้สึกดีใจที่ทุกคนร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาในปีนี้ ซึ่งมีอายุครบ ยี่สิบแปด ปีเต็ม แถมงานนี้เพื่อนๆก็ยังส่งข้อความมา happy birthday กันมากมาย รวมถึงคำอวยพรดีๆจากคุณพ่อคุณแม่ แต่ที่ขาดอย่างเดียวก็คืออดีตคนรักอย่างสาวเป้ยปานวาด ที่ไม่ได้มาร่วม happy birthday ในปีนี้ด้วยค่ะ
เปล่าเมื่อเช้า
อ่าอะไรนะฮะ ทำบุญมาแล้วครับคือมีโอกาสช่วงหนีน้ำท่วมกลับไปที่อุดรก็เราก็จะเป็นเจ้าภาพไปสวดอภิธรรมศพอ่าของหลวงพ่อที่บ้านท่านมรณภาพไปใช่แล้วก็อ่าเป็นเจ้าภาพทำวัดเย็น แล้วก็อ่าไปมอบทุนให้เด็กเด็กเด็กอ่าเด็กเด็กยากจนแถวบ้านครับผมเยอะมาก เยอะมากปีนี้ต้องเป็นปีที่แบบว่า เยอะกว่าทุกปีเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมอืม
เออเป้ยล่ะครับโทรมาไหม
เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้โทรมาครับไม่ได้โทรมา ปีนี้เซอร์ไพรส์ที่สุดเมื่อวานซ้อมละครเวที ก็จะเออทุกๆปีแฟนคลับก็จะมาอยู่แล้วก็เซอร์ไพรส์มากแล้วปีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วย <laughs> มารออยู่ข้างล่างละครเวทีเออรออยู่ข้างล่างตรงตรงอ่าตรงเขาเรียกอะไรตรงตรงคนที่จะรอขึ้นมา เซอร์ไพรส์มากแล้วก็โอ้โหน่ารักมากเมื่อวานแบบครับ
ประทับใจ
ดีครับประทับใจมาก
ให้พรคุณพ่อคุณแม่ให้พรยังไงบ้าง
ยังไม่ได้ให้เลยเพราะว่าเมื่อวานก็เหนื่อยกลับไปแล้วก็นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็รีบกลับไปหาท่านจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ยังไม่ถึงวันเกิด จริงๆคือวันนี้คือวันเกิดจริงๆ
และนับตั้งแต่กลายเป็นหนุ่มโสดสนิทก็ดูเหมือนว่านักร้องหนุ่มอาอนัทพลจะยังไม่พร้อมเปิดใจที่จะคบใครเป็นพิเศษ โดยงานนี้เจ้าตัวก็บอกค่ะว่าหัวใจนั้นยังโสดเหมือนเดิม ส่วนสาวๆที่คุยกันด้วยนั้นก็เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น นอกจากนี้ค่ะหนุ่มอาเขาก็ยังเตรียมที่จะวางแผนร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านอาหารด้วยค่ะ
เอ่อตอนนี้อาก็มองไว้ครับมองคือคือจะไปเปิดร้านอาหารกับเพื่อนที่ขอนแก่น อยู่ครับจริงๆมองไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่า เรายังไม่พร้อมสักทีเรายังแบบมีอะไรแบบ คล้ายๆคล้ายๆกับติดขัดหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะอืมกะเริ่มทำเรื่อยๆแล้วแต่ว่ามันมันยังไม่ได้ลงแบบเต็มๆสักทีเพราะตัวผมเองก็ยังไม่ว่างด้วยแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับอืมสาวๆก็ปกติ
เออมีเป็นปกติ
ปกติ อะไรนะฮะ
มีเป็นปกติ
<laughs> ก็ปกติครับก็ปกติก็ก็ไม่มีอะไรพิเศษมากมายก็คุยเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนในวงการก็มีเยอะนอกวงการก็มีเหมือนกันครับ
มาต่อที่ข่าวของแอร์ภูมิวารีค่ะ โดยสาวคนนี้ขอปฏิเสธเลยค่ะว่าไม่ได้กำลัง